ต่อไปคือราศีสิงห์ครับ ใครที่เกิดราศีสิงห์นะครับใครที่เกิดราศีสิงห์นะฮะมาฟังกันทางนี้แล้ว นะสำหรับราศีสิงห์นะครับ <coughs> ราศีสิงห์นะครับจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันเริ่มต้นกับไพ่ ราศีสิงห์นะครับสำหรับคนที่เกิดวันที่16สิงหาจนถึงวันที่16กันยายนเนี่ย16สิงหาจนถึง16กันยายนเนี่ยเรามาดูกันนะครับว่าสุขภาพในเดือนธันวาสุขภาพในเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับคนในไพ่ใบนี้ครับ ใครที่เกิดราศีสิงห์นะครับนะใครที่เกิดราศีสิงห์นะครับก็บอกได้เลยว่าราศีสิงห์ในเรื่องของสุขภาพนะตอนนี้นะครับสุขภาพของคุณยังคงต้องดูแลปล่อยไม่ได้นะครับเนาะไปพบแพทย์นะครับถ้าเป็นอะไรอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหัวข้อเข่าข้อศอกข้อแขนหกล้มเนี่ยเพราะว่าภาพเป็นรูปงานข้อเนาะเพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสในเรื่องของการที่เรียกว่าเกี่ยวกับอุบัติเหตุปวดแข้งปวดขาปวดเข่าอะไรเงี้ยฮะควรจะหาคุณหมอด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อะไรก็ตามนะที่เกี่ยวกับสุขภาพเราอะไรเงี้ยนะครับก็ควรจะดูแลให้ดีนะครับไพ่เตือนออกมาว่าอย่าประมาทในการใช้ชีวิตเท่านั้นเองครับนะเพราะฉะนั้นสุขภาพของคุณยังคงดีอยู่นะครับไม่ได้ถึงขนาดแย่มากๆนะครับยินดีด้วยจ้า ต่อไปนะครับในเรื่องของฟาร์มการงานจากขอโทษยังไม่ถึงฟาร์มการงานนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์ได้แก่ ไพ่แบบนี้ครับ สำหรับการงานนะครับการงานนะฮะนะครับก็ได้ไพ่รูปผู้หญิงผู้ชายสองคนเนี่ยการงานนะครับถือว่าเป็นการงานที่อาจจะเข้าได้ดีนะครับในเรื่องของการงานถ้าใครทำอาชีพประจำก็บอกได้เลยครับว่าบริษัทที่ทำอยู่ถูกโฉลกแล้วถึงแม้จะมีเรื่องปากเสียงหรือว่ามีเรื่องหลายๆอย่างแต่บอกได้เลยว่าภาพรวมนะครับหรือว่าค่าตอบแทนค่อนข้างที่จะถูกโฉลกแล้วเนี่ยส่วนใครที่ทำอาชีพประจำนะครับก็อยากจะบอกว่า ส่วนใครที่ทำอาชีพอิสระนะครับก็อยากจะบอกว่ามีในเรื่องของลูกค้าประจำมีในเรื่องของคนที่เข้ามาคอย support เราอยู่นะครับก็ยังคงมีอยู่ครับตอนนี้เป็นช่วงหนึ่งที่ราศีสิงห์มีเสน่ห์กับเพศเดียวกันและเพศตรงข้ามมากๆครับ ต่อไปราศีสิงห์นะครับเรื่องของความรักกันบ้างนะครับความรักของราศีสิงห์ได้แก่ ระวัดความรักนะครับระมัดระวังมิตรนะฮะมิจฉาชีพเนาะมันขึ้นไพ่ใบนี้นะครับระมัดระวังโดนหลอกโดนปิดบังโดนที่แบบเขาไม่บอกเราว่าเราเป็นอะไร เขาไม่บอกเราว่าเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะอาจจะมีเรื่องปิดบังกันอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนเพิ่งคบกันใหม่ระมัดระวังเรื่องการหลอกลวงเรื่องการเอาเปรียบนะครับต้องระมัดระวังดูให้ดีนะฮะนะครับนะทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่ครับระมัดระวังจ้า โอเคต่อไปนะครับเรื่องของการเงินของราศีสิงห์ได้แก่ไพ่ใบนี้ครับ ในเรื่องการเงินเนี่ยแล้วก็โชคลาภนะครับได้แต่งชุดแบบนี้เลยนะก็ถือได้ว่าเป็น เหมาะกับเรื่องของ การเงินเพราะว่าเป็นเรื่องของการที่แต่งตัว นะครับสมฐานะนอกใส่ทักซิโดอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสนะครับในเรื่องของการเฮงดังปังรวยนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับราศีสิงห์นะครับที่มีโอกาสในเรื่องของการที่ จะมีการเงินที่ดีขึ้นแต่ว่าระมัดระวังการใช้เงินให้ดีนะครับไพ่ก็ยังเตือนว่าระมัดระวังการใช้เงินเพราะว่าในเรื่องของการใช้เงินต่างๆอาจจะมีผลในทุกๆเรื่องด้วยนะถ้าที่ดู4ใบนะครับของราศีสิงห์นะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความรักนะครับและในเรื่องของสุขภาพเท่านั้นเองครับอ่ะใครที่เกิดราศีสิงห์แล้วน้อมรับคำทำนายพิมพ์คำว่าเฮงดังปังรวยเข้ามาได้เลยครับ